มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะ แล้วก็กรมประชาสัมพันธ์ก็มอบหมายให้ท่านรองวิษณุเป็นประธานกรรมการ แต่ว่ากรมประชาสัมพันธ์ก็ยังทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน แล้วก็ มีหน่วยงาน
มีป้ายชื่อว่าเชิญครับมีป้ายชื่อ
หน้าที่นะคะให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็นโยบายของรัฐบาล โดยจัดทำแผนแผนงานโครงการ ที่สอดคล้องเนี่ยค่ะตามประเด็นที่รัฐบาลในในส่วนของ ชิ้นงานประชาสัมพันธ์เนี่ยค่ะ ที่ได้รับมอบหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะคะ จะมีที่เป็นในประเทศนะคะทั้งหมดก็จะเป็นในเรื่องของ บี ซี จี Economy นะคะ เศรษฐกิจยุคใหม่ แล้วก็ Tech and Innovation นวัตกรรมไฮเทค ไฮเทคโนโลยีของและก็มีความสำคัญควรที่จะสื่อสารไปสู่ประชาชนในพื้นที่ค่ะ ส่วนรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ ผู้ช่วยเลขา
แต่ว่ามันมี มีอยู่เจ็ดประเด็นหลักในประเทศสี่ประเด็นหลักต่างประเทศนะครับคือทั้งประเทศเนี่ย แล้วที่มาของประเด็นนี้นั่นก็มาจากคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ นะครับก็คืออย่างที่ท่านท่านประชาสัมพันธ์เรียนไปนะครับท่านเดิมท่านรองวิ
เช่นที่อย่างยกตัวอย่างโครงการที่ สิบสามส่งเสริมการผลิตและใช้ปุ๋ย เรื่องเกษตรแต่เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของของวงกว้างครับเรา
หน่วยงานที่มีอยู่ในพื้นที่เรานะครับอาจจะไม่ได้ครบทั้งแปดสิบเอ็ดประเด็นย่อยนะครับแต่เราก็สิบสองนะครับสิบสองโครงการนะครับ สิบสองโครงการ โอ้ใช่สิบสองมันเยอะเกิน มีอยู่สิบสี่โครงการนะครับสิบสี่โครงการ